เออ เอา ที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ตรงนี้มันตรงไหน
เอา
เฮ้ยแล้วพวกเราอยู่ที่นี่ได้ยังไงพวกเรายังอยู่ในตรงที่แบบนั้นอยู่เลยนะ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วร่างแต้มกลับมาได้ไงวะเนี่ยตอนแรกเห็นโดนเด็กตบตูดตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ใช้พลังของน้องเพิร์ดเสกเข้ากลับมา
โอ้
ใช่
สุดยอดมากทำไมนายโดนฉันจะตีนายฉันจะตีตูดนาย
เอาทิ้งนะดูก่อน
เฮ้ย
ทำไม
ใครอ่ะ
นี่มัน ประโยชน์เออไม่ใช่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 ปลาอะไรไปไม่ไม่ เออเกือบก็เกือบหลุดเกือบ
ไม้ถ่ายถ่ายให้ผมไม่อยากเห็นหน้าคุณลองถูกไม้ตรงนี้
อ๋อมันมืดแล้ว
เฮ้ย
เออ
หน้าขนาดนั้นน่ะ
เออ
แล้วนี่พวกเราไปอยู่บนเกาะลอยฟ้า
นี่รัส เอาไว้เอา
โซเจอร์ถูกใจสิ่ง นี่มันโลกไหนอะเฮฟวี่ เอ้าจอร์จี้
มันเป็นเกาะลอย
เฮ้ยแป๊บนึง ฟังฉัน
ใช้พลังของน้องเพิร์ด teleport ทุกคน
ฟัง ฟัง ฟังฉันก่อนศึกแห่งพ่อค้า ระหว่างพ่อค้าหน้าสว่างกับจอร์จี้พ่อค้า ใครจะเป็นผู้ชนะ <laughs>
แน่นอนว่าจอร์จี้แน่นอนไม่เขาคือพ่อค้าหน้าสว่างเพราะว่าเขาตายน้อยกว่าจอร์จี้จอร์จี้โดนทำเราพวกเราทำร้ายหมด
เฮ้ย เฮฟวี่อธิบายทีนายใช้พลังอะไรเราถึงกลับมาอยู่ที่นี่เนี่ยฮะ ที่นี่ไหนเนี่ย
พลังของน้องเพิร์ด
ที่นี่นะ
ทำให้พวกนายลอยขึ้นมา
โอ้สุดยอด
แต่ว่าพวกเราตายแล้ว
ว้าวข้างบนนี้มีวงกตดอกไม้ด้วยนี้
อันนี้คือซีรีส์ใหม่ ซีรีส์เอาชีวิตรอด ซึ่งนี่คือ EP ที่2แต่ว่าละครั้งนี้ร่างแต้มได้กลับมาจากการโดนเด็กตบตูดตาย โดยใช้พลังของเฮฟวี่ผสมน้องเพิร์ด
กลับมาเพื่อล้างแค้นแล้ววะ
เอ้ยมันมาแล้ว พลังพระเจ้าเนี่ยโอ้
เออ
ย
สไปเดอร์แมน
สไปเดอร์แมน
เล่นไหนออกไม่ได้
สไปเดอร์แมนตายแล้ว แล้วใครจะถ่ายหนังต่อ เยี่ยม ฉันว่าเราเริ่มเล่นแบบจริงจังกันดีกว่าสวัสดีนะครับท่านผู้ชมแล้ววันนี้เราก็อยู่เจได้จากเกมแล้วก็ใครครับ
ฮานะหรือก็จะเป็นครับ
และใครครับ
เอฟวีหรือว่าคุณตุ้ยนุ้ย
วิ่ง นั่นก็แล้ววันนี้เราจะมาเอาชีวิตรอดกันอีกแล้วโอ้ยแหลกเหลือเกิน เออ รู้สึกสุดยอดมาก
นะขั้นแรกนะทุกคอนของ
ของจอร์จี้
จอจี
นะ ซึ่งซีรีส์นี้เป็น
เราต้องทำการทุบออกไปก่อน
seed ซึ่งซีรีส์นี้เป็น seed ใหม่นะครับ เราไม่ได้เล่น seed เดิม เราเปลี่ยน seed แล้วก็เราทำการ
เขา ไปก็ตายแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์
ใช่
ไม่เราต้องสุ่มตอน
เฮฟวี่อย่าดันฉัน
เดี๋ยวนะโรเจอร์อย่าผลักฉันนะ
ดูแล้ว
โปรด ขอดูก่อน
มีคนร้องไห้
มุมไหนมันถึงจะได้นะ ขอดูก่อนนะ ประมาณมุมนี้นะโซเจอร์น่าจะลงไปแล้วก็น่าจะ
ลงไปซะ วิ่ง ไม่น่าเลยช่วยด้วยช่วยโซเจอร์ด้วย
ไม่อยากกลับไปขายแต่ละเปานี่เด้อว่าอย่าไปทำอะไรฉัน
ฉันจะแค่มือตีนายใช้ขวานตีอย่าทำอะไรฉัน
เป็นอะไรกัน
ไม่รู้
เป็นคนครับ
ฉันลงแบบเลือดไม่ลดแม้แต่ขีดเดียวอ่ะ
นายใช้น้องชูดใช่ไหม บอกฉันมา นายใช้น้อง
ฉันลงทางน้ำเลย ไอ้ตรงที่ขึ้นไปนั่นแหละฉันสไลด์มาจะช้า
โอเค ฉันคิดว่าเราควรเก็บของจากด้านบนให้หมดแล้วเราก็จะลงไปเอาชีวิตรอด
เชิญแต่ขั้นแรกนะ ก็เราควรจะหาที่อยู่ก่อน
ได้
แต่ตอนนี้อาจจะไม่ใช่เวลาที่จะมาหาที่อยู่ตอนนี้คือเวลาของนักล่า
ตอนนี้คือเวลาที่เราต้องหาฝ้ายเพื่อมานอน
อย่างนี้
ไม่มันคือเวลาของนักล่า เราจะไปล่า
<laughs>
monster ไม่ใช่ไปล่า monster
โอ้มันแหลกเหลือเกิน โอ้
งั้นฉันก็คงต้องลงตามเฮลฟี่ไป
ฉันขอตัดไม้วันนี้แป๊บนึง
ลงมาทางน้ำค่อยๆสไลด์ลงมาจะเหมือนกันสไลด์ลง
ทางนั้นน่ะมันเอาไป
เสียเวลาหน่อยแต่ปลอดภัยแน่นอน100 ล้านเปอร์เซ็นต์ เราจะลงมาทางขึ้น
ฉันจะดิ่งลงไปเลยใช้น้องช้าง
อีกหน่อย
อันนายา
ได้ คือใจอะไรกันเถอะ
เอาจริงปะไม่ต้องสไลด์ทางน้ำ
ถ้าดีกว่านี้ก็คือ monster กับดาบเหล็ก
เฮ้ย
ซึ่งมันจะมาตี monster ตัว
พวกนายอ่ะทำไมไม่ต้องลงทางน้ำกระโดดลงน้ำไปเลยมันไม่ใช่บล็อกเดียว เออ ง่ายกว่าเยอะเลย
ตอนนี้ความปลอดภัยเราไม่เน้นบ้าบอ
แต่เมื่อกี้จะใช้น้องช้างกระโดดลงมา
โอ้ยมันโคตรแย่เลือดลด 10%
แต่ฉันไม่ลดแม้แต่ขีดเดียวฉันเลือดเต็มร้อยแต่นี่ไอ้ที่เลือดลดนี่คือฉันไปสู้กับ monster มา
ฉันกำลังจะสู้กับผีเด็ก
ฆ่าไปแล้วประมาณ 5 ตัว
ไอเด็กเปรตโอ้ยแหลกทำไมมันแหลกอีกแล้ววะ งง
จะรู้ไหมมันนายห่างจากเจ้าของ map หรือมั้ง
ไม่แน่ใจ นี่แน่
ไม่ถึงเจ้าของ map เจ้าของห้องว่าเจ้าของ map คือทาง
ฉัน
นายมีพลังของน้องเพิร์ดเปอร์เซ็นต์กันเลยนะตัวเดียว
เอมี่ฉันว่าเราเจอที่อยู่แล้วแหละ
ว่า
ไหนครับ
ริมน้ำใกล้เกาะลอยฟ้าที่มีพ่อค้าหน้าสว่าง
อะไรนะครับ
ว่าแล้ว
ริมน้ำที่มี
โรเจอร์นะอยากตาย EP 2ใช่ไหม
เอ้ย เอาก็มันสะดวกดีอ่ะมันมีอาหารฟรีก็คือปลาน้อยมันเกิดได้เรื่อยๆ
อืม แต่ต้นไม้มันค่อนข้างรกนะ
ตรงนู้นนู่นตรงนู้นริมน้ำฝั่งนู้นโล่งๆน่ะเห็นไหมน่ะ แค่ถางหญ้านิดหน่อยก็ได้แล้ว
อืม
คนฉลาดเขาสร้าง
ฉันว่านะต้อง
คนฉลาดเขาอยู่กันคนโง่ไปสร้างที่อื่น
ฉันขออยู่เกาะงอๆตรงเนี้ย
โอเค
ใช่ ฉันจะเป็นคนโง่ ฉันจะอยู่ตรงนี้ฉันจะอยู่ตรงนี้เลยแกไปอยู่ตรงนู้นเลยฉันจะเป็นคนโง่อยู่ตรงนี้
ฝากตัดไม้ไหมด้วยแล้วกันถ้าอยู่ตรงนั้น
โอ้อยู่ด้วย ไม่อยู่ด้วยอยู่ด้วย
เรื่องของแก ฉันไม่ตัด ฉันจะตัดให้ตัวฉันเอง
ใครนะเป็น
ด้วย
ใครนะเป็นคนหาซีนี้แล้วสร้างห้องให้อัพโหลดอ่ะใครนะ ใครนะ
ฉันรู้ ฉันไม่ลืมบุญคุณแกหรอกแต่ว่า
อยู่
มันก็เรื่องของแก
ขออยู่ด้วยนะได้ไหม
น่าสนใจตรง อู้โอ้โคตรโล่งสวยงามตรงนี้แหละไม่ต้องถางอะไรทั้งสิ้นสวยงาม เอาตรงนี้เลยตั้งถิ่นฐานแป๊บปักท็อต 1ดอก
จะดูนะ
ปักท็อต2ดอก โอเค ใช่ไหมจากต้นพรีชนี่แหละมันสวยงาม
กระบองสักสองอัน คือข้างแต้มมันนี่หน่อยครับเอากระบองไปหนึ่งอันป้องกันตัวเผื่อ monster มา
สวยงาม
ขอบคุณครับ
ติดบอครับ
โอ้สวยงาม
เวลา monster ต่อ
นี่คือการสร้างบ้านในวันแรก
คืออะไรกันล่า วันนี้จะไปล่าสัตว์ด้วย
มับมับ
เพราะว่าขาดเนื้อ มา
โอ้ใช้ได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 ้
แต่สิ่งที่ดีกว่านั้นก็คือผมได้แตงโมมา
ปั๊บปั๊บ
ดีไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะฉันจะให้ร่างแต้มถางทำไมวะฉันไม่ได้ใช้
ดีครับ
<laughs> ไฟไม้นั่นนะ โอ้ยโง่ซะแล้วเรานี่
เอฉันตอนนี้ฉันรอดแล้วเพราะฉันมีได้เลเวลแล้วฉัน กู
ฉันมีเลเวลล้าน
ตรงนี้เป็นเหมือนหินแต่ถ้าขุดลงไปก็อาจจะเป็น
อ๋อมันแหลกเกินไปแล้ว เดินก้าวหนึ่งก็แหลกทีหนึ่ง what the fuck อยู่
เอฉันคิดว่าฉันควรจะไปหาที่เงียบๆอยู่แป๊บนึงนะเพราะว่าตอนนี้ฉันรู้สึกว่าฉันจะหา
โอ้แหลก
แต่เฮฟวี่พวกนี้มันไม่เคยตาย เพราะมีดาว
เอาที่พักพิงประมาณนี้แล้วก็ขุดหิน
ลมเชียลูกซอง
เจ้ามอนสเตอร์ เอาเลือดหนังของแกก็เนื้อของแกมาทำมาเป็นซาลาเปาของฉันซะ
อะไรเหรอ
คุยไก่นะสิใช่ไหมล่ะ ฉันรู้นะ
อะไร
หมาไม่อยากตีหมา
อ๋อ โอเค หิน หิน ฉันเจอหินแล้ว
ตีหมา
เฮ้ย แถวฉันต้นข้าวพันอันอะโคตรสุดยอดเลยอีหยังวะ แหลก
ไม่เคย
แหลก เอาทำไมมันแหลกขนาดนี้วะเนี่ยโอ้
ผมมาหาล่าสัตว์ดีกว่า
ทำไมมันแหลกอะงง
ส่วนผมก็จะสั่งไม้
ไม่รู้หรอกนะไม่รู้หรอก
ทำไม้มาให้เยอะๆแล้วก็จะมาแบ่งกันใช้
โอ้แหลก
ผมตอนนี้ผมมาล่าสัตว์ แล้วก็ล่า monster ด้วย ก็อีหมานี่ก็ตีรัวเสียเหลือเกินห่วย
สวยงาม
สามตีให้ตาย
ในคืนแรกของโซเจอร์นั้นจะเป็นแค่บ้านชั่วคราวที่ไม่อลังการเพราะอยู่ตรงนี้ สวยงาม
กระบองแตกอีกแล้วแย่ชะมัดเลยอ่ะ แอม
อู้ big axe big axe
สี
heavy นายกำลังไปล่าสัตว์เลย
ตาย ใช่
สุดยอดเพื่อนรัก
นายก็รู้ว่าฉันเป็นคนรอดชอบล่าสัตว์
อู้ทองแด
และเลเวลฉันแต่ก็ไม่แน่นอน
งโซเจอร์เจอทองแดง
ส่วนฉันก็จะมีหน้าที่ตัดไม้ให้พวกแกเอง
ไหนบอกไม่แบ่งไง
ฉันเจอ
ฉันไม่ได้หมายถึงจะแบ่งให้แกซะหน่อย
อย่าใช้คำว่าพวกสิ เข้าใจไหม ใช้คำว่าเฮฟวี่ก็พอ นายอยู่กับเฮฟวี่
โอเค ฉันเป็นคนที่จะพูดอะไรตามใจที่ปากของฉันมันจะแหกออกมา
ฉันจะไปทำการขึ้นคำว่า
แต่ฉัน
แฮชแท็กล่าง
ก็จะแบ่งให้แต่ฉันจะแบ่งให้หน่อยละกัน
โอ้
โอ้ยเฮฟวี่นายไม่น่าใช้พลังของหน่องเพิดแค่ฟื้นคืนที่แม่ร่างแต้มเลยฉันอยากให้มันกลับไปอีกแล้ว ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
แล้วใครอยากมากันจ๊ะ
เฮฟวี่มันเชิญมาฉันไม่อยากให้นายมาซะหน่อย
แล้วฉันก็จะมีเรื่องก็ไม่ได้อยากมาเหมือนกันแต่ยังไงก็ต้องมา
เยี่ยม
ร่างแจมผมเจอไอ้เครื่องนั้นน่ะเครื่องวาร์ป
อ่าฮะ
อ๋อเรียกดีๆเป็นหน่อยก็ดีนะ
ไม่ได้ไม่จุกเกิดแล้วนี่หว่า
เรียกว่า try machine อะ try machine อะ
มันเป็นเรื่องของเขาครับเราอย่าไปยุ่ง
หมายถึงอธิบายให้ท่านผู้ชมเข้าใจ จบไหม ท่านผู้ชมแดก
โหสัตว์แถวนี้เยอะจังเลยอ่ะว้าวครับขวานรัวๆไม่ได้ใช้ไว้ใช้ตัดไม้นะคะแล้วขวานนะมันไม่ใช่สับผ้า
โอ้ โอ้ดูสิฉันเจออะไร
แถวนี้เราก็เอาไปฆ่าสัตว์ทีละตัวสองตัว
ขวานมันมีเอาไว้ขวานเอามีเอาไว้เฉาะหัวเลือดของพวกมันเอามาหลูดเล่น
อย่าใช้คำว่าดูด
ผมเป็นคนไม่กินเนื้อไม่คนกินเลือด
แล้วคำว่าดูดไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ดูดเลือดดูดยังไงวะ
เอามากินเล่น
ไม่ได้
เอามาแดกเล่น
คำไม่สุภาพ
กินหยาบเข้าไปอีกเยอะ
เอา
โอ้คนว่างแฟนแถวนี้คุณฮะแถวนี้สัตว์เยอะเหมือนกัน
ให้มันแบบ
เดี๋ยวช่องฉันจะถูกแบน
ไก่กับตอน ช่องบินแน่
ไม่ได้ช่องบินเพราะพวกเรานะเฮฟวี่ช่องบินเพราะร่างแต้ม
ก็บินไปสิจ๊ะไม่ใช่ช่องฉัน
เฮ้ยฉันเจอไม้ปลา
คลิปหน้า
ไม่เต็มมารู้
ไม่ต้องมานะ
ไม่เต็ม
อย่าให้เห็นหน้านะ
มานะปลา
ขอบคุณที่ไล่นะ
ไม้ปลา
เยี่ยม
ฉันไม่ต้องการ
เดี๋ยวผมเอาเมล็ดไปให้ ก็จะตัด
มันแหลกเหลือเกิน
คนเฮฟวี่คนเก็บผลไม้ที่มันอยู่ตรงไม้ป๊อปไลให้ผมด้วยนะ
ได้ค่ะ
ถึงเวลาปลูกต้นไม้เสร็จ
ไม้ป๊อปลาเป็น
โอเคผมได้มาเล็ดแตงโมแล้วโอ้นี่ไงได้มาแล้ว ต้องตัดไปให้ได้เยอะๆหน่อย
เปียบ
ส่วนผมก็จะใช้ไม้ธรรมดานั่นแหละผมเก็บไปขุดไม้ป๊อปลาแล้ว
เปียบ สุดยอด
ผมกำลังตัดไม้ป๊อปลาไปให้คุณ ก็จะตัดไม่ได้เยอะมากหรอก
ขาดอะไรอีกนะ ถึงเวลา
ผมก็พยายามจะตัดไม้ธรรมดาแบ่งให้พวกคุณเหมือนกัน
โซเจอร์ผู้ลงเหมืองได้ออกโรงแล้ว
ทุกคนแต่ละคนก็มีหน้าที่ของตัวเอง
โซเจอร์นั้นถนัดในการลงเหมืองถึง5,000,000%
ผมมาละ
ฉันถนัดความขี้เกียจประมาณ10
ผมมาลงเหมือง
ล้านเปอร์เซ็นต์
ไม่วางเหมือง
โอ้มันแหลกมากเล
ว่าอะไรคือวางเหมือง
ย ฉันขี้เกียจนั่งแหลกแล้วโอ้
นั่งแหละ
นี่มันเน็ตของ
กรีดร้อง
เฮฟวี่นายเช็คเน็ตนายดีๆนิดนึงว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขัดข้องหรือเปล่า
โซเจอร์สุด
ไม่มีนะ
ถึงมันจะมีผ้าคานะสว่างหรือมีอะไรครบแต่เหมือนแต่คุณโซเจอร์ก็ยังแหลก
ทำไม มันก็ไม่ผิดปกติเท่าไหร่แค่มันแหลกมากกว่าเดิมแค่นั้นเอง
แต่ถ้าใครยอมรับมันได้ก็ ยอมรับ
ฉันพอยอมรับมันได้แต่อันนี้มันแหลกเกินไปสำหรับฉันฉันเริ่มทนไม่ไหวฉันเริ่มจะตัวระเบิดแตกตาย
หา อะไรดีนะ
ปูมกลายเป็นโก๊ะขัน
กลายเป็นโกโก้คันโกโก้คันโกโก้คัน
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้มันก็ดีนะสิ
สุดยอด
จะดี
โอ้
เกิดอะไรขึ้น เออมีตัวอะไรมาตีนะลองโหมด
มันเปิดหมด <gasps> เจอเหมืองสวยงามได้ลงเหมืองแล้ว
เปิดก็
โซเจอร์ถูกใจสิ่งนี้
เดินมาหาแบบ แล้วก็บอกว่าสวัสดีจ้ะ
สวัสดีจ้ะ <laughs> โซเจอร์ถูกใจสิ่งนี้ อืม อู้เหมือง โซเจอร์ถูกใจเหมือง
ว้าว
โซเจอร์ถูกใจจริง
เดินเอือก
เออ
โอ้ยเจ็บ
โอ้โซเจอร์แหลก
เป็นไรอ่ะ
อะไร
ลิง นายเป็นอะไร
โซเจอร์แหลก
ระเบิดนายถูกใจจนเกินไป
ฉันถูกใจจนเกินไปจนทำให้ฉันแหลกมันสะท้อนกลับมาหาฉันพลังแห่งความแหลก
ความเล็กนะ
หินคมหินคมนั่นหินคม
จะสัมผัสได้ว่าของที่ฉันสั่งมาแล้ว
จื้อ สวยงาม
แม่สั่งอะไร
มีคนกำลังกรีดร้อง
Very good
มีร้องแบบมีความสุข
ขอบคุณครับ
เออ
โอ้ my god
อะไรเฮ
ว้าวมา จริง
อะไรเฮฟวี่ไนท์หมายถึงอะไร
ของฉันมาแล้ว
เยี่ยม
เซ็ตดินสอที่ฉันสั่งไปน่ะ ดีซะเหลือเกิน
เหมืองอยู่อีกไม่ไกลแล้วก็มีทราย
ฉันรู้สึกดีเลย
เขากำลังกรีดร้องแบบมีความ
คนที่ไม่วาดรูปไม่ค่อยวาดรูปเขาไม่เข้าใจหรอก
หมายถึง
จริงไหม
จริงเพราะว่าผมวาดรูปเป็นคนที่วาดรูปบ่อยมาก
ทำไมหรือ
คนที่เขาไม่วาดรูปนะเขาก็จะไม่อินกับเรื่องเขียนอะไรแต่อย่างใด
ใช่แต่คนที่เขาไอ้นี่ชอบวาดรูปเนี่ย
ฉัน
มันจะอีกเรื่องหนึ่งเลย
อินกับมัน
ไม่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 ฉันหมายถึงจะไม่เข้าใจนายพูดเรื่องอะไรอยู่
นะ
เออเฮฟวี่สั่ง
สั่งของมา
อืมแล้วไงต่อ
มันเป็นแค่ดินสอสำหรับ อาร์ติส
อือฮะแล้วไงต่อ
และเฮฟวี่ก็ดีใจจนกรีดร้องออกมาแบบมีความสุข
โอเคโอเคเราเลิกเรื่องนี้กันเถอะเราถ่ายคลิปเอาชีวิตรอดอยู่นะ
แล้วค่ะก็เลยอย่านอกเรื่อง
ฉันรู้สึกว่าพอฉันเล่าเข้าไปอีกนายก็เริ่มปวดหัวเข้าไปอีก
ไม่มันทุกคนอาจจะลืมเพราะว่าลืมผมลืมเลยเนี่ยเมื่อกี้ที่คุณเล่ามาผมลืมเลยว่าถ่ายคลิปเป็นอยู่
โซเจอร์ผู้นี้ถูกใจไม่ถูกใจสิ่งนี้
ไม่อยู่แล้วแต่
อ๋อ
กำลังขุดลงมาเพื่อเอาไม้มาฝาก
มันโซเจอร์เริ่มแหลกขึ้นทุกวี่ทุกวันละ โซเจอร์เริ่มทนไม่ไหว
ต้นไม้เริ่มโดนตัดไปทีละสองสามต้น
เยี่ยม
แล้วฉันก็จะเริ่มล่าสัตว์อีกนะเนี่ยแต่ขี้เกียจอะกลับไป
ส่วนฉันก็ตัดไม้ไป
นะก่อนแล้วก็ AFK แกะของ
ไม้มีประมาณ2 กองกว่าๆมีใครจะเอาไหม
อืมเป็นไม้อะไรอะไม้อะไร
ก็มาเอา
ไม้ธรรมดาเนี่ยแหละธรรมดาแหละ
อ่าเอามาไว้เผื่อก็ได้
ก็เอา ชมได้ถูกไหม
เดี๋ยวค่อยเอามาให้นะขุดเหมืองอยู่ ตอนนี้ใครอยากได้แร่อะไรบ้าง
ผมกำลังเดินไปหาคุณฮานะ
ตอนนี้พวกนายอยากได้แร่อะไรบ้าง เดี๋ยวฉันไปขุดให้
ฉันอยากได้ทองแดงเฉย
ฉันอยากได้แค่ทอง
ได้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  เดี๋ยวไปหามาให้ รอสักครู่
คุณฮานะอยู่ฝั่งไหนวะเนี่ยซ้ายหรือขวาไม่รู้
ฉันก็ไม่รู้ตอนนี้ฉันงงไปหมดแล้วว่าใครเป็นใคร โอ้
เราเพื่อนเรา
เจอเหมืองแล้ว
พูดเยอะ
เหมืองอยู่หน้าฉัน
อ๋อนี่คือคุณเอกของนะเราต้องเดินไป
โอ้ยฉันเห็นชื่อของ
เอาละโซเจอร์
เฮวี่ ฉันเจอชื่อของเฮวี่ เฮวี่นายอยู่ใกล้ๆฉันนาย
ใช่
คนที่อยู่ใกล้นาย นายอย่ามาใกล้นะ โอเค นายเดินตรงไปทางนั้นเลย นั่นคือร่างแต้ม
ฉันรู้แล้ว
โอเค
ๆฉันก็กำลังตัด
ฉัน ไปหาคุณฮานะเสร็จฉันก็จะ AFK แกะของ
เยี่ยม คนไม่วาดรูปไม่เข้าใจใช่ไหม
ไม่นานหรอก คนไม่วาดรูปไม่เข้าใจ
โอเค โอเค ฉันจะจำไว้
แต่ ส่วนคนที่ชอบวาดรูป จะอินกับมันเป็นพิเศษมันได้
ฉัน
บอกเลยนะว่าถ้านายมีเพื่อน ที่เขาชอบวาดรูปแบบฉันนี่นายจะปวดหัวฉันบอกเลย
แต่ฉันก็ชอบวาดรูปนะแต่
ทำไมทำไมป๊อปลา
ผมฉันก็ชอบวาดรูปนะแต่โซเจอร์เขาคงไม่ปวดหัวหรอกมั้ง
ฉันไม่ได้ปวดหัวเรื่องนายวาดรูปฉันปวดหัวเรื่อง
อันนี้นะคุณทุกอย่างที่เกี่ยวกับไม้ป๊อปลานะผมทิ้งไว้แล้วนะ
เงียบ
โอเคครับแต่ไม่เป็นไร
ปั๊บ
เดี๋ยวผมจะไปหยิบ
ผมขอ AFK แกะของสักครู่
ได้
เดี๋ยวไปไม่นานหรอก
โซเจอร์ผู้โซไม่ใช่โซเจอร์สิเฮฟวี่ผู้นั้นกำลังมีความสุขแบบเต็มเปี่ยม
โอ้ แต่ตอนนี้ฉันรู้สึกเครียดว่าท่านผู้ชมได้ยินแต่เสียงของนาย
เข้าลงแล้ว
ท่านผู้ชมไม่ได้ยินเสียงของเจ้าของช่องเลย
ถูกต้อง ฉันก็จะไม่ให้นายได้ยินและฉันก็จะไม่ให้ท่านผู้ชมเสียใจด้วย กำลังขำอย่างสะใจ
เออสะใจ
เจ้าของช่องกำลังร้องไห้
ว้าว
ทรมาน
อ๋อ ฉันไม่ได้ร้องไห้เพราะพวกนายแล้ว ตอนนี้ฉันร้องไห้เพราะมันแหลกคือเหลือเกิน
เหล็กคือขนาดไหนกันเชียว
5 ล้านพันแหลกคือ
ส่วนของผมเนี่ยสบาย
โอ้
ฉันรู้
เน็ตฉันเป็นไรวะเนี่ย ฉันรู้สึกปวดร้อน
รู้สึกดีเหลือเกินอ่ะ
แป๊บนึงค่ะ
รู้สึกดีแบบพิเศษพิเศษ
ใกล้แล้ว
มีอะไรบ้างวะเนี่ย
ตอนนี้เราก็ทำการขุดเหมืองอยู่
อะไรบ้างนะเนี่ย ไม่รู้จักสักอย่างเลย รีบเบิ้งวันนี้
เอาละ เอาละ ฉันคิดว่าเราควรจะต้องปิดคลิปแล้ว
เอาล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวจะอีกแล้ว
พวกนายฉันคิดว่าเราต้องปิดคลิปแล้ว
งงไปหมดเลย
เฮ้ยเราเพิ่งเอาอยู่ ไหนเลยนะ
ไม่ก็แต่ฉันต้องการใช้โทร
นี่คือยางลบ อ๋อยางลบแบบ
นี่มัน
ทำได้
แป๊บพวกนายนี่มัน20 นาทีแล้วนะแล้วตาฉันต้องการใช้โทรศัพท์อย่างเร่งด่วน
โอ้
งั้นเรามาปิดคลิปแบบอยู่ห่างไกลกันดีกว่า
ไม่ได้ จะปิดคลิปตรงริมน้ำริมน้ำริมน้ำบ้านล่างแต้ม
โอเค
พวกนายอยู่ไกลจัง ตอนแรกนึกว่าอยู่ใกล้ๆ
พวกเราไม่
สุดท้ายแม่งไม่ค่อยอยู่ใกล้เลยแฮะ
เฮฟวี่คุณทิ้งไม้ป๊อปลาไว้ตรงไหน
อยู่ไกลเกิน
ตรงนี้
อยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ
โยนมาครับผมเดี๋ยวมัน respawn เร็วๆเมื่อกี้ผมก็ลืมเลย
โอ้โห
กลัวรีมัน respawn
นึกว่าอยู่
มาไปหาคุณ
โอ้ดีนะไม่อยู่ไกลมากอยู่ใกล้ๆโอ้เกือบไปแล้วไหมล่ะ
จอจีใช้อะไรเอ่ยสลับเพชร
อ๋อ พลังงานก็หมดอีก กินสเต็กก่อน เร็วๆ23 นาทีแล้ว โอ้
เราไปหาคุณเชษเราไปหาคุณเชษดีกว่า
ไม่ต้องมา
เรามาปิดคลิปตรงข้างบนดอกข้างบนนี้ไหม
ข้างบนดอกบัว เออ
ฉันอยู่ฝั่งนี้นะ
โอเค เอา
โรเจอร์มาอยู่ตรงกลางนี่
ไหนกลางอะไหน
ให้มันอยู่ไม่ได้เลยว่ะนี่มันดอกนี่มันจอกแห
ฉันอยู่ใต้น้ำเลยละกัน <laughs> มา เอาละท่านผู้ชม ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด
แช่
subscribe แล้วอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งด้วย
อย่าลืมกด dislike ให้ด้วยนะครับ
นั่นนะครับ เขาจะพูดทุกคลิปนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ถ้าใครชอบก็ อย่าลืมกดไลค์5 ล้านครั้งด้วยเราเล่นเลย <laughs> เราวันนี้บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ในที่สุด
เดี๋ยว
ก็ปิดคลิป